นี่นะครับ เรากำลังจะไปซื้อตั๋วดูบอลกันนะครับผม ไปทุกคน คนเยอะมาก ไปกันเลยไปครับผม โอ้โหคนเยอะมากครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหนี่แฟนๆบุรีรัมย์นะครับผม คนเยอะมากครับทุกคน คนเยอะจริงๆครับ ที่สนามช้าง นะครับผม สนามช้างอารีนานะครับ FC คนเยอะมาก เยอะจริง ที่มาต้อนรับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันครับ สาวก็เยอะ เพียบเลยครับ สาวๆครับ อาจจะลายตานิดนึงนะครับผม นี่มีส่วนลดด้วย สอบถามนะครับ เราซื้อผลิตภัณฑ์ตามนี้นี่จะมีส่วนลดใช่ไหม นี่นะทุกคน คนเยอะมากครับ FC ครับผม บอกเลย วันนี้สนุกสนานแน่นอนครับผม บุรีรัมย์กับ BG ปทุมนะครับผม ว้าอยู่ อยากบอกอยู่ทุกคน คนเยอะ คนเยอะมาก FC ครับผมนี่ดู ตอนนี้เราก็รอเข้าสนามดูครับผม เข้าสนามประมาณ5 โมงนะผมเขาให้เปิดเข้าสนามประมาณ5 โมง ตอนนี้กี่โมงแล้วครับผม4 โมง คนเยอะมากครับทุกคน กองเชียร์บีจีครับ กองเชียร์บีจี ขออนุญาตนะครับ ไป เราไปรอทางเข้าของเราครับ โซนเข้าสนามของเรานะครับ บอกเลย คนเยอะจริงครับวันนี้ คู่บิ๊กแมตช์คู่ใหญ่ครับผม ไปครับของเราโซน
ไปหาอะไรกินไหม
ก็จะมีซุ้มมีโซน ขายของที่ระลึกต่างๆนะครับผม FC ครับ นี่ก็คือเป็นที่ ซื้อตั๋วนะครับผม
ราคาเดียวกันเลยเนาะ
มีที่กดน้ำด้วย มีที่กดน้ำกินด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
มีเหรอ มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ ถึง ยังอ่ะเมื่อ ถึงยังอ่ะเมื่อขอ
ยัง เดี๋ยวเราไปดู โซนที่เราซื้อตั๋วเข้านะครับผม คือโซน ทุกโซนเต็มหมดนะครับผมเหลือ โซนเดียวนะผมโซน S นะครับผมคือโซนหลังประตูนะครับผม เหลือโซนเดียวถ้าฝนตกมานี่ก็คือเรียบร้อยครับผมเปียกแน่นอนครับบอกเลย เปียกแน่นอนครับ เรือ นี่ครับ S
ใช่ปะ
เดินสลับกันเก็บไว้ก่อนก็ได้ค่อยมาเข้าอีกทีมันจะเข้าได้สองสแตน อันนี้เข้าฝั่งนี้ครับ
ครับผม
4 คนนะครับ
4 คนครับ
เข้าเลยไหมครับผม
อันนี้เข้าไปนั่งได้เลยใช่ไหมหรือไง
เข้าไปนั่งได้เลยแต่จะออกมาไม่ได้
อ๋อได้ครับ
เข้าเลยไหมครับ
เข้าเลยครับ ข้างในมีห้องน้ำใช่ไหม
ข้างในมีห้องน้ำ
อ๋อโอเค ขอบคุณครับ โอเคมา หมุนด้านในก็ได้ เร็วๆอ๋อน้องเกณฑ์ออกก่อน มาเกณฑ์เข้ามา หมุนมาพี่กินเข้ามา ไม่มีลูก เดี๋ยวขึ้นไปนั่งก่อนค่อยมาลงมาเข้าไปจับจองที่นั่งก่อน เข้าแบงเขาอยู่ คนสวยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะไป ไปตอนนี้เราก็ขึ้น บันได เตรียมไปจองที่นั่งก่อนนะครับ มาแล้ว โอ้โห คนเยอะมาก เดี๋ยวเรา เดี๋ยวบอลโดนเราเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ตรงไหนวิวสวย
ตรงนี้
เดี๋ยว ตรงนี้บอลอัดเราแรงนะเนี่ย
ทำไมไม่ตรงเนี่ย
ฮะ ไม่ได้ แล้วไปโซนนี้ เดี๋ยวบอลมันมาแรงฝั่งเนี้ย
เอาดิ
แถวนี้แถวนี้ ว่าแถวนี้บอลมันมาแรงลูก
มันพุ่งใส่
ใช่พุ่งใส่เราฝั่งนี้
นั่งตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ นั่งเลย เลอะไหม
เฮ้ยของหนู
เลอะมีกระดาษเช็ดชู่ไหม เอาน้ำมาเช็ดก่อนให้แม่เช็ดก่อน
ขอนั่งตรงนี้
ให้แม่เช็ดให้ก่อน ลมดีมากครับทุกคน โอ้ท่านผู้ชมก็เยอะ
กินแล้วเช็ดให้น้อง
เช็ดเช็ดทุกคนเลยลูก น้องเกณฑ์จะนั่งที่ไหน
หนูนั่งสีนี้
เออเช็ดเช็ดเอา แม่เช็ดให้ด้วยเอาวางน้ำวางไว้ก่อนสิครับ เช็ดทุกคนเลยมึง โอ้โหลูกพี่ก็เช็ดให้มันเต็มใบสิ
เต็มเลย
มันเป็นนั่นแหละมันไม่ออกมัน เอาดีจับ
ไหน ไปนั่งตรงนู้นน้องเกณฑ์ไปนั่งตรงนู้น เอาพ่อจะ
จะนั่งข้างแม่
มานั่งกับแม่นี่มา
ไหนนั่งตรงนั้นแหละพี่จินนั่งตรงนั้น ใส่กระเป๋าหนูไว้หน่อย
ของหนูเต็มแล้วของแม่ อะไรเขาจะมา
เดี๋ยวก่อนสิลูก ตอนนี้บรรยากาศสดๆเลยนะครับทุกคน นู้นเป็นโซนถ่ายทอดสด ถ้าฝนตกมานี่เปียกเลยนะเนี่ยเราเนี่ย โซนเนี้ย
อันนู้นเรานั่งไม่ได้
สู้สู้ นี่ครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับ FC วันนี้เป็นเวลา 4:40 น.นะผม บอลกำลังจะเตะครับ เดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวอีกสักครู่ นักฟุตบอลเขาก็จะ มาซ้อมมาอุ่นเครื่องนะครับผม
ไปพาพี่
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมก็ออกมาวอร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับผมก็จะเริ่มการแข่งขันนะผมระหว่าง บุรีรัมย์กับ BG นะครับผม
เขาไม่แฟร์แล้ว
อะไรนะลูก ตอนนี้นี่พี่แชมป์ก็กำลัง ซ้อมอยู่นะครับผม บรรยากาศวันนี้คนเยอะมากนะผมอยู่ด้านนอกคนเยอะมากตอนนี้ก็ยังเข้ามาไม่เต็มนะฝั่งนี้เต็มเริ่มจะเต็มแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่
ไม่ใช่ในกล้องนั้นนะ พ่อเขา วอร์มได้ยังอ่ะเขาเสร็จยัง
พอยัง
สวัสดีค่ะ
อ้าวพอแล้ว
ถ่ายวิดีโอ
ตอนนี้กำลังจะประกาศรายชื่อนักเตะนะครับผม
เริ่มยัง
เจ้าอามครับ
ทำไมลูกบอลมันอยู่ ทำไมเราไม่ไปนั่ง
ดีแล้วไม่นั่งคนนู้น แล้วเขาจะปิดให้เรามองไม่เห็น เกมกำลังจะเริ่มครับพี่น้อง FC เฮ้ยพี่เจก็ลงด้วยเนี่ย พี่เจก็ลงด้วยนะครับเนี่ยตัวจริงด้วยเลย พี่เจ พี่ สารัตน์ครับผม ตัง ตอนนี้เขาแจกฟุตบอลนะเนี่ย ไปวะเนี่ย เอาละครับตอนนี้บุรีรัมย์ได้จุดโทษนะครับผม ใครเป็นคนรับหน้าที่ครับผม เบอร์ 20 เข้าไม่เข้าครับ อ้าวครึ่งแรกหมดไปแล้วนะครับผมรถ มีรถอะไรวะเนี่ย รถตัดหญ้า รถ บำรุงหญ้านะครับ
ยังอ่ะ
วันนี้ท่านผู้ชมก็เดินลงสแตนนะครับผม เพื่อที่จะไปทำภารกิจส่วนตัวเข้าห้องน้ำนะครับ
ตอนนี้ออกได้ไหม โดน
จบเกมครับผมเสมอกัน0-0นะครับผมหมด สนุกเลยนะครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็อย่าลืม ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเชียร์นะผมเข้าฝาก มาเชียร์กันได้นะผมบัตรราคาไม่แพงนะผม วันนี้เสียดายมากเลยนะผมไม่มีสกอร์นะครับ เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ อยากบอกว่า คนเยอะมากครับทุกคน ยอด ท่านผู้ชมอยู่ที่ 27,548 ท่านนะครับผม คนเยอะมาก ขายตั๋วได้16 ล้านกว่านะครับ วันนี้มีทั้งแข่ง รถด้วยนะครับวันนี้ทั้งแข่งบอลแล้วก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ด้วยครับผมเสียดายอย่างเดียวครับผม ไม่มีสกอร์ให้ ได้เฮกันนะครับ นี่ก็บรรยากาศด้านหลังนะหลังจบเกมนะผม พวกเราก็ออกมาก่อนนะครับผม เดี๋ยว โอ้นะ โอ้มี สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต โอ้คนหลายเลยครับพี่น้อง หลายครับหลายครับโรงแรมน่าจะเต็มหมดนะครับผมเพราะว่า นักท่องเที่ยวเขามาไอ้นี่นะครับ เขามาเที่ยวงานนะครับมีงานด้วยนะครับ